สวัสดีค่ะชาวโลก สวัสดีค่ะชาวโลกทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต สวัสดีค่ะ <laughs> ท่านผู้ฉลาดและดักดานทั้งหลาย <laughs> เข้าใจไหม วันนี้เราจะมาอุปมาอุปไมยให้เห็นภาพ มาลองดูนะว่า เราจะอุปมาอุปไมยให้เห็นภาพยังไง เนี่ยเสื้อเนี่ยเปรียบเหมือนเปลือก เปลือกถูกไหมอะเปลือกของเรา นะคะ หรือว่าลูก ลูกลูกเนี่ยเสื้อนี่เหมือนลูกนะลูกจำไว้นะเสื้อเหมือนลูก <laughs> ใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดออกอีกนะคะ เปิดเสื้อออก <laughs> ข้างในก็เป็นเสื้อ เออ เป็นเสื้อเหมือนกันแต่เป็นเสื้อสีขาวถูกไหมข้างนอกนี่เป็นรูปเนี่ย เสื้อสีนี้เป็นรูป นะคะ รูปก็คือเนี่ยที่มันอ้าปากพูดนี่รูปรูป แต่ข้างในเนี่ยเป็นอาการอุปมานะ เป็นอาการปรุงแต่งความคิดนึกอารมณ์มันปรุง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  มันปรุงแต่งอยู่ของมันอยู่แบบเนี้ยเห็นไหมคะเดี๋ยวมันก็ปรุงนั่นเดี๋ยวมันก็ปรุงนี่ความนึกคิดอารมณ์มันก็ปรุงนะคะ นะจำไว้นะ อ่ะเสร็จปุ๊บเราเปิดออกอีกเออเปิดอีกอีกดวงหนึ่ง <laughs> เปิดอีกดวงหนึ่งเห็นไหมปุ๊บเปิดมาอีกดวงหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยของเราเนี่ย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 รูปเนี่ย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 เปรียบเหมือนธาตุชีวิตธาตุต้นกำเนิดที่มันใสๆบริสุทธิ์เห็นไหมไม่ได้เป็นอะไรกันเห็นไหมคะ step ที่สาม นะเห็นไหมคะเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยมันว่างบริสุทธิ์ใส ถูกไหมคะการปรุงมันก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเสื้อถูกไหมเสื้อก็ไม่ได้เป็นอะไร นะคะ เสื้อนี่เสื้อสีขาวการปรุงแต่งก็ไม่ได้เป็นอะไร <laughs> ถูกไหมคะส่วนเสื้อข้างนอกเนี่ยมันเปลือกเปลือกของมันในรูปเนี่ยเนี่ยรูปนู่นก็ไม่ได้เป็นอะไรเห็นไหมคะมันอยู่แบบมันแบบแบบนี้ เห็นมันปรุงอยู่แบบนี้เห็นไหม ไม่เกี่ยวกันเลยเนาะเนาะ นะคะ เห็นไหมคะว่าการปรุงแต่งของมันนี่มันไม่ได้เป็นอะไร ข้างนอกก็ไม่ได้เป็นอะไร ข้างในก็ไม่ได้เป็นอะไรไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอ่ะที่แก่นกลางของมันเนี่ยคือตัวเราทั้งหมดเนี่ยความไม่มีไม่เป็นเนี่ยไม่เป็นอะไรเลย เห็นได้ยังเห็นชัดไหมคะว่าถ้าเห็นไม่ชัดก็ไปฟังธรรมะพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม พ้นทุกข์ได้เพราะรู้นะคะ ตรงนั้นมีครบทั้งหมดเลยนะคะ ไปฟังได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ